สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนข่าวใหญ่จากรายงานและวิดีโอที่เปิดเผยแพร่ออกมาสู่ชาวโลกโดยบริบทจากการกระทำของกลุ่มแฟนบอลของโคลัมเบีย มีรายงานมาว่าเมื่อจบเกมนะครับกลุ่มแฟนบอลโคลัมเบียได้ทำร้ายร่างกายทุบตีและขว้างปาสิ่งของเข้าใส่ครอบครัวของนักเตะทีมชาติอุรุกวัยที่นั่งอยู่ในโซนเดียวกัน โดยมีรายงานมาว่าแม่ของอูกาเตถูกนำส่งโรงพยาบาลและมีสมาชิกในครอบครัวอื่นๆอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเช่นแม่ของวันเวเร่ที่เขารีบวิ่งเข้าไปช่วย ส่วนโจเซ่มาเรียคิมิเนสยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวและกล่าวหาว่าตำรวจหายไปไหนก็ไม่รู้และปรากฏตัวเกือบครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นหลังจากที่แฟนบอลกรูเข้าใส่ครอบครัวของพวกเขา พวกเขาจึงต้องเข้าไปปกป้องครอบครัวด้วยตัวเอง ดาร์วิน นูเญซไม่ใช่นักเตะคนเดียวที่เข้าไปในเหตุการณ์นั้นโดยมีรายงานมาว่า โรนัลด์ อาโรโฮ จิมิเนส วานเวเดและคนอื่นๆก็เข้าไปด้วย อย่างไรก็ตามข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นการอ้างสิทธิ์จากการรายงานของนักข่าวในขณะนี้แต่เราต้องรอการชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนทางด้านโฮเซ่ ชิมิเนสพูดถึงเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทหลังจบเกมที่ผู้เล่นอุรุกวัยปะทะกับแฟนบอลโคลัมเบีย มันน่าละอายมากไม่มีตำรวจแม้แต่คนเดียวมาควบคุมสถานการณ์เราต้องการออกมาปกป้องตัวเองเพียงเพราะพวกเขาควบคุมการดื่มไม่ได้ โมเซ่ ชิมิเนสประณามการขาดการรักษาความปลอดภัยหลังเหตุปะทะกับแฟนบอลโคลัมเบีย โมเซ่ ชิมิเนสกองหลังทีมชาติอุรุกวัยออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อการขาดการรักษาความปลอดภัยหลังเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทระหว่างผู้เล่น ทีมชาติอุรุกวัยและแฟนบอลโคลัมเบียภายหลังจากจบเกมการแข่งขันฟุตบอลโคปาอเมริกา 2024 รอบรองชนะเลิศที่โคลัมเบียเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้1-0 เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อดาร์วิน นูเญซกองหน้าตัวเก่งของทีมชาติอุรุกวัยและลิเวอร์พูลและผู้เล่นคนอื่นเดินเข้ามาหากลุ่มแฟนบอลโคลัมเบียจนนำไปสู่การปะทะกันอย่างรุนแรงซึ่งจิมิเนสก็ได้ออกมาประณามว่าการขาดการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และตำรวจมันน่าละอายมากไม่มีตำรวจแม้แต่คนเดียวมาควบคุมสถานการณ์ชิมิเนสกล่าวเราต้องออกมาปกป้องตัวเราเองเพียงเพราะพวกเขาควบคุมการดื่มไม่ได้จิมิเนสยังไม่ได้กล่าวเสริมว่าเราไม่ควรต้องออกมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้มันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้และเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เหตุการณ์นี้ได้สร้างความกังวลเป็นอย่างมากเกี่ยวกับมาตรการรักษาความปลอดภัยในสนามกีฬาและคาดว่าจะมีการสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยในอนาคต ดาร์วิน นูเญซปลอบลูกชายหลังเหตุการณ์ปะทะเดือดกับแฟนบอลโคลอมเบีย หลังจบเกมโกปาอเมริกา 2014 ในรอบรองชนะเลิศที่อุรุกวัยพ่ายแพ้ต่อโคลอมเบีย 1-0 เกิดเหตุการณ์ที่วุ่นวายขึ้นเมื่อดาร์วิน นูเญซกองหน้าตัวเก่งของทีมชาติอุรุกวัยและสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมด้วยนักเตะทีมชาติอุรุกวัยหลายคนได้ขึ้นไปบนอัฒจันทร์เพื่อเผชิญหน้ากับแฟนบอลโคลอมเบีย รายงานระบุว่าเหตุการณ์เริ่มต้นจากแฟนบอลโคลอมเบียกลุ่มหนึ่งซึ่งมีอาการมึนเมาและได้เข้าไปหาครอบครัวนักเตะทีมชาติอุรุกวัยที่กำลังชมเกมอยู่บนอัฒจันทร์ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวนูนเยสและเพื่อนร่วมทีมจึงตัดสินใจขึ้นไปบนอัฒจันทร์เพื่อปกป้องครอบครัวของพวกเขา ภาพวิดีโอเปิดเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นโดยมีการตะโกนด่าทอและผลักกันไปมาแฟนบอลทั้งสองฝ่ายรวมถึงนักเตะทีมชาติอุรุกวัยที่พยายามเข้าไปห้ามปรามสถานการณ์หลังจากเหตุการณ์สงบลงนูนเยสได้เข้าไปปลอบลูกชายของเขาที่อยู่ในอาการตกใจและหวาดกลัวหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยภาพที่เขาโอบกอดและปลอบลูกชายของเขาได้กลายเป็นภาพที่สะเทือนใจและถูกแชร์ไปทั่วโลกแม้ว่าเหตุการณ์จะสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของวงการฟุตบอลแต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในการแข่งขันกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีครอบครัวของนักกีฬาเข้ามาชมเกมด้วย ดาร์วิน นูเญซและลุยดิอาร์สสวมกอดปลอบใจกันหลังโคลอมเบียเอาชนะอุรุกวัยในศึกโคปาอเมริกาก่อนเกิดเหตุวุ่นวายบนอัฒจันทร์หลังจบเกมในศึกโคปาอเมริการอบรองชนะเลิศที่โคลอมเบียเอาชนะอุรุกวัยได้สำเร็จลุยดิอาร์และดาร์วิน นูเญซสองนักเตะลิเวอร์พูลได้สวมกอดกันและแสดงความยินดีต่อกันท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก ก่อนหน้านี้อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ก็ได้ช่วยให้อาร์เจนตินาเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จโดยดิอาร์ตและนูนเยสหวังที่จะได้เจอกับเขาในรอบชิงชนะเลิศที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้หรือเช้าวันจันทร์ตามเวลาประเทศอังกฤษทั้งสองกองหน้าของลิเวอร์พูลได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในรอบรองชนะเลิศแต่เป็นเจฟเฟอร์สันเลอมากองกลางจากคริสตัลพาเลซที่ทำประตูชัยให้กับทีมชาติโคลอมเบียเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จแม้ว่าจะเหลือผู้เล่นเพียงแค่10 คนในช่วงครึ่งเวลาหลัง นูนเยสและทีมชาติอุรุกวัยรู้สึกเสียใจต่อการตกรอบลุยดิอาร์จึงเข้าไปปลอบใจเพื่อนร่วมทีมหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นบนอัฒจันทร์โดยมีนูนเยสเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย สื่ออุรุกวัยรายงานมาว่านักเตะทีมชาติอุรุกวัยได้เข้าไปในกลุ่มผู้ชมเพื่อปกป้องครอบครัวและเพื่อนฝูงที่นั่งอยู่ด้านหลังมานั่งสำรองของเทียมและภาพวิดีโอเหตุการณ์ดังกล่าวได้ถูกเปิดเผยแพร่บนโลกโซเชียลมีเดียโดยนูนเยสถูกแฟนบอลโคลอมเบียตีเข้าที่หน้าโรดริเกซ เบนทากูกองกลางท็อตแนมสเปอร์และโรนัลด์ อาราโฮกองหลังบาร์ซ่าก็มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้ด้วย ในที่สุดสถานการณ์ก็กลับสู่ภาวะปกติโดยนักเตะอุรุกวัยได้รับคำสั่งให้กลับเข้าห้องแต่งตัวในทันทีแต่ก็มีผู้ที่รับบาดเจ็บหลายรายโดยมีรายงานมาว่ามาเนล อุกเตรีบวิ่งลงสนามเพื่อช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัวที่รับบาดเจ็บนั่นคือแม่ของเขาหลังจบเกมที่ดุเดือดบนสนาม โดยข่าวคราวก็เต็มไปด้วยเรื่องราวความรุนแรงที่เกิดขึ้นบนอัฒจันทร์ ด่วนลิเวอร์พูลเตรียมเซ็นสัญญาคว้าตัวอาเรียน ราบิโอนหลังข้อตกลงย้ายทีมได้รับการยืนยันแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับตอนนี้ก็ตกเป็นข่าวลือว่ามีความเชื่อมโยงกับการคว้าตัวนักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมไม่เว้นแต่ละวันแต่จนถึงป่านนี้ลิเวอร์พูลของเรานั้นก็ยังไม่สามารถปิดเดียวและคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมได้เลยแม้แต่คนเดียวจนทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากตั้งข้อสงสัยนะฮะว่าลิเวอร์พูลนั้นจะคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมตอนไหนกันแน่เพราะในตอนนี้ในช่วงเก็บตัวปรีซีซั่นฤดูกาลใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นได้เริ่มต้นไปแล้วภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่โดยล่าสุดนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลเอโคสื่อที่เป็นกระบอกเสียงของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ออกมาวิเคราะห์ข่าวความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับดีลการย้ายทีมของนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยเฉพาะข่าวลือต่างๆที่กำลังแพร่สะพัดทางโลกออนไลน์และทางโซเชียลมีเดียโดยได้ข้อสรุปมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นณตอนนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากว่ากำลังเตรียมที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวอาเรียน ราบิโอนนักเตะที่เพิ่งหมดสัญญากับยูเวนตุสเข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวตามการรายงานจากกัชโชเดเมกาโตสื่อชื่อดังจากอิตาลีรายนี้โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังขยับเข้าใกล้ในการคว้าตัวอาเรียน ราบิโอนแบบเงียบๆและเป้าหมายของพวกเขานั้นก็คือการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวและก็ตกลงในการย้ายทีมในครั้งนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นเรื่องจริงและก็เสนอส่วนตัวทั้งหมดนี้กำลังจะถูกยื่นให้กับตัวของอาเรียน ราบิโอนพิจารณาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยสื่อจากอิตาลีรายนี้นะฮะยังยืนยันต่อไปว่าลิเวอร์พูลมีความชัดเจนเป็นอย่างมากที่อยากจะได้ตัวกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยมองว่าประสบการณ์อันเหลือล้นของอาเรียน ราบิโอนทั้งในลีกภายในประเทศและในลีกยุโรปรวมไปถึงการเล่นให้กับทีมชาติในทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ๆมาโดยตลอดนั้นจะสามารถเข้ามาประคับประคองแดนกลางของลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีและการที่ณตอนนี้ตัวของอาเรียน ราบิโอนนั้นกำลังจะกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดซึ่งนั่นก็ทำให้ลิเวอร์พูลไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องของค่าตัวในการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้เลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับนี่เป็นเพียงแค่ขั้นตอนสังเกตการจากลิเวอร์พูลอีกเท่านั้นนะฮะว่าลิเวอร์พูลกำลังจะทำอะไรบางอย่างสำหรับดีลการย้ายทีมของอาเรียน ราบิโอน แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมารอลุ้นและติดตามกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะจริงจังในดีลนี้มากน้อยแค่ไหนเพราะมีข่าวลือที่ไม่ซ้ำออกมาให้เห็นกันในทุกๆวันแต่ลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นก็ยังคงไม่สามารถคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมได้เลยแม้แต่คนเดียว ลิเวอร์พูลเอโคยืนยันว่าเชลซีโกรธจัดและจะไม่ให้อภัยลิเวอร์พูลที่ย่องมาฉกตัวลิโอเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งเพชรเม็ดงามไปจากอ้อมอกของพวกเขา หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนได้ทวีตข้อความ Here we go ว่าสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นสามารถเซ็นสัญญาและคว้าตัวลิโอเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งในวัย 16 ปีจากสโมสรเชลซีเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จแน่นอนแล้วแม้ว่าหลายๆฝ่ายหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักและคุ้นหูกับชื่อของนักเตะดาวรุ่งรายนี้เท่าไหร่นักแต่ก็มีคำยืนยันว่าลิโอเอ็นกูโมฮานั้นถูกยกย่องว่าเป็นเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลอังกฤษและจะก้าวขึ้นมากลายเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอนาคตอันใกล้นี้โดยทางด้านของลิเวอร์เอโคก็ได้ออกมาให้ข้อมูลล่าสุดในทันทีที่ได้รับทราบข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นสามารถปิดดีลลิโอเอ็นกูโมฮาเข้าสู่ทีมได้เป็นที่โลเลยแล้วโดยได้ทำการสังเกตปฏิกิริยาของสโมสรเชลซีที่ได้รู้ว่าทีมของพวกเขานั้นได้สูญเสียผู้เล่นฝีเท้าดีออกจากทีมไปให้กับลิเวอร์พูลโดยมีคำยืนยันว่าในตอนนี้ทางสโมสรเชลซีรู้สึกประหลาดใจและตกใจเป็นอย่างมากเพราะไม่คาดคิดว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถเข้ามากระชากตัวผู้เล่นฝีเท้าดีไปจากอะคาเดมี่ของพวกเขาได้ และเชลซีก็รู้สึกโกรธจัดเป็นอย่างมากที่ไม่รู้ว่าเรื่องดังกล่าวนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรและมีการวางแผนการย้ายทีมในเดี๋ยวนี้มานานแค่ไหนแล้วซึ่งแน่นอนว่าเชลซีนั้นกำลังโกรธจัดและจะไม่ยอมให้อภัยลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนที่เข้ามากระชากตัวลิโอเอ็นกูโมฮาซึ่งถือว่าเป็นนักเตะเพชรเม็ดงามไปจากอ้อมอกของพวกเขาพร้อมเชื่อว่าถ้าหากมีโอกาสแล้วก็เชลซีจะต้องพยายามเอาคืนลิเวอร์พูลให้ได้สักวันหนึ่งอย่างแน่นอน โดยลิเวอร์พูลนะครับได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลสำคัญเพิ่มเติมว่าตัวแทนจากลิเวอร์พูลนั้นนะครับได้ติดตามฟอร์มการเล่นของลิโอเอ็นกูโมฮามาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะและได้มีการพูดคุยกับครอบครัวนักเตะรายนี้มาบ้างแล้วตั้งหลายครั้งและได้มีการพูดคุยกับครอบครัวนักเตะรายนี้มาแล้วหลายครั้งนั่นก็เพราะว่านักเตะยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะนั่นจึงต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองเสียก่อนและตัวแทนจากลิเวอร์พูลนั้นก็ได้เข้ากันดีกับผู้ปกครองนักเตะในวัย 16 ปีรายนี้เป็นอย่างดีจนทำให้ยินยอมที่จะให้ลิโอเอ็นกูโมอาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในที่สุดตามที่ตัวของนักเตะรายนี้นั้นต้องการดังนั้นจึงถือได้ว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะครอบครัวเป็นคนอนุญาตและเป็นคนพาตัวนักเตะรายนี้มาที่ลิเวอร์พูลนั่นเอง โดยถือได้ว่าลิโอเอ็นกูโมอานะฮะนั่นเป็นนักเตะดาวรุ่งอายุน้อยที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากโดยตัวของคนนั้นได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์แมตช์โดยพาทีมเชลซีรุ่น U16 ปีคว้าแชมป์ระดับประเทศได้เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและในเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้นนักเตะรายนี้ก็ถูกเลื่อนระดับให้ขึ้นมาติดทีมอะคาเดมี่รุ่น U21 ปีของทางเชลซีเป็นครั้งแรกและที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ลิโอเอ็นกูโมอาได้ติดทีมชาติอังกฤษชุด U16 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรเลยว่าทำไม ตอนนี้เชลซีถึงได้โกรธจัดเป็นอย่างมากที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเขาไปร่วมทีมแบบหน้าตาเฉยเพราะลิโอเอ็นกูโมอากำลังมีอนาคตที่สดใสรอเขาอยู่นั่นเองนะฮะ ด่วนลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ 50.7 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวเกลสันเบรเมอร์จากยูเวนตุส สโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ณตอนนี้มีรายงานอัปเดตข่าวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับข่าวการย้ายทีมเมื่อมีรายงานว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวเกลสันเบรเมอร์กองหลังตัวเก่งจากยูเวนตุสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและข้อเสนอดังกล่าวก็ได้ไปถึงโต๊ะทำงานที่ยูเวนตุสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันและณตอนนี้กระบวนการการพิจารณาสำหรับดีลนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยรายงานนี้มาจาก The Standard นะครับสื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษก็ได้มาตีข่าวล่าสุดว่าณตอนนี้ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเกลสันเบเมอร์กองหลังชาวบราซิลให้กับทางยูเวนตุสพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเชื่อว่าข้อเสนอจากลิเวอร์พูลนั้นน่าจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรหรือ 50.7 ล้านปอนด์หลังจากมีคำยืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ติดตามสถานการณ์ผู้เล่นกองหลังรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วรวมไปถึงได้สอบถามข้อมูลนักเตะรายนี้จากอลิซงเบเกอร์เพิ่มเติมอีกด้วยหลังจากมีคำยืนยันว่าอลิซงเบเกอร์และเกลสันเบเมอร์มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างดี แม้ว่าในทัวร์นาเมนต์แมตช์โคปาอเมริกาทีมชาติบราซิลเพิ่งตกรอบไปนั้นแต่ตัวของเกลสันเบเมอร์นั่นกลับไม่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียวแต่ทางด้านของติเต้อดีตกุนซือทีมชาติบราซิลก็เคยออกมากล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของเกลสันเบเมอร์ว่าเป็นนักเตะที่อยู่ในระดับสูงของศึกกัลโชเซเรียอิตาลีเขาเป็นนักเตะที่มีความแข็งแกร่งทางด้านสภาพร่างกายเป็นเลิศโดยเฉพาะการดวลลูกกลางอากาศนั้นเกลสันเบเมอร์มักจะเอาชนะคู่แข่งจากการดวลได้เป็นประจำแต่อย่างไรก็ตามในสื่ออังกฤษหลายสำนักต่างออกมาวิเคราะห์กันว่าเกลสันเบเมอร์นั้นจะเป็นดีลการย้ายทีมที่ลิเวอร์พูลต้องการและกำลังใฝ่ฝันอยู่ใช่หรือไม่โดยเฉพาะการที่ในตอนนี้เกลสันเบเมอร์นั้นมีอายุ 27 ปีแล้วซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ชื่นชอบที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีอายุใกล้ 30 ปีเท่าไหร่นักดังนั้นนี่อาจจะเป็นอีกดีลที่ลิเวอร์พูลไม่น่าจะสนใจแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วอาร์เนอร์สล็อตนั้นต้องการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเป็นอย่างมากแต่จากการที่เกลสันเบเมอร์กำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายของอาชีพการค้าแข้งรวมไปถึงค่าตัวที่แพงอยู่พอสมควรเลยสำหรับดีลนี้ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะไม่จริงจังเท่าไหร่นักกับข่าวการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้และข่าวต่างๆในตอนนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นฮะอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เตรียมกับลิเวอร์พูลพร้อมกับบทบาทใหม่ แม็กอลิสเตอร์นะครับอาจจะกลับมาที่ลิเวอร์พูลพร้อมกับตำแหน่งแชมป์โกปาอเมริกาแถมยังจะได้บทบาทใหม่ภายในทีมภายใต้การคุมทีมโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตอีกด้วย ในวันจันทร์นี้แม็กอลิสเตอร์กำลังจะย้อนคิดถึงช่วงเวลา 18 เดือนสุดท้ายสุด perfect ในฐานะนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาเขารับการยกย่องอย่างสุดๆในบ้านเกิดหลังจากเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปลายปี 2022 และตอนนี้เขาก็เกือบที่จะคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์เป็นรายการที่ 2 ให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาได้อีกด้วยหลังจากเข้าไปชิงชนะเลิศโกปาอเมริกากับทีมชาติโคลัมเบีย สื่ออาร์เจนตินาต่างพากันชื่นชมแม็กอลิสเตอร์ว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมเลยทีเดียว การกลับมาที่ลิเวอร์พูลครั้งนี้แม็กอลิสเตอร์จะต้องเจอกับความรับผิดชอบที่มากขึ้นหลังจากที่เขาเข้าร่วมทีมเมื่อปีที่แล้วพร้อมกับความคาดหวังที่น้อยกว่าในฐานะ1ใน4กองกลางของทีม แม็กอลิสเตอร์เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนปีที่แล้วและถึงแม้ว่าเขาจะคุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วแต่เขาก็ยังต้องคงปรับตัวกับบทบาทที่ลึกกว่าเดิมในช่วงแรกๆเจอร์เก้นคล็อปป์โค้ชลิเวอร์พูลณตอนนั้นบอกว่าแม็กอลิสเตอร์ไม่ได้เป็นกองกลางตัวรับโดยธรรมชาติแต่เขาเล่นได้และทีมจะได้ประโยชน์จากการจ่ายบอลและวิสัยทัศน์เกมรุกของเขาด้วยสุดท้ายแม็กอลิสเตอร์ก็ปรับตัวได้แม้ว่าสไตล์การเล่นของเขาจะเน้นไปที่การใช้ความฉลาดการครอบครองบอลและการป้องกันบอลซึ่งต่างจากการเล่นกองกลางตัวรับทั่วไปที่มักจะเน้นความเร็วพละกำลังและการเข้าสกัดตอนนี้แม็กอลิสเตอร์กำลังจะกลับมาที่ลิเวอร์พูลในเดือนหน้าเขาจะไม่ใช่แค่ผู้เล่นใหม่ที่พยายามพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไปแล้วแต่โค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตมองว่าเขาเป็นผู้นำในตำแหน่งกองกลางและพร้อมที่จะสร้างทีมกองกลางของลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าโดยมีแม็กอลิสเตอร์เป็นศูนย์กลาง ด่วน นูเญซอาจโดนแบนยาวหลังมีเรื่องกับแฟนบอลโคลัมเบียในเกมโกปาอเมริกา ดาวิด นูเญซกองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลอาจโดนแบนยาวหลังจากมีเรื่องชกต่อยกับแฟนบอลโคลัมเบียในสนามหลังจบเกมโกปาอเมริการอบรองที่อุรุกวัยแพ้ตกรอบเมื่อวันพุธที่ผ่านมานูเญซเป็นหนึ่งในนักเตะทีมชาติอุรุกวัยที่ปีนขึ้นไปบนอัฒจันทร์ตอนจบเกมที่สหรัฐแล้วก็ไปมีเรื่องกับแฟนบอลโคลัมเบียที่ใส่เสื้อสีเหลืองคอนเมบอลองค์กรดูแลฟุตบอลในอเมริกาใต้ก็ออกมาประณามความรุนแรงที่เกิดขึ้นบอกว่าฟุตบอลควรเป็นเรื่องของความสนุกและการเชื่อมโยงกันไม่ใช่เรื่องของความรุนแรงฝั่งนูนเยสเองก็ไม่ออกมาพูดอะไรถึงเรื่องนี้เหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นหลังจากม้านั่งสำรองของทีมชาติอุรุกวัยโดนแฟนบอลอุรุกวัยที่มีเรื่องกับแฟนบอลโคลัมเบียซึ่งมีมากกว่าแล้วก็มีการขว้างปาสิ่งของใส่กันตำรวจเข้ามาระงับเหตุแต่แฟนบอลอุรุกวัยบางส่วนก็ยังอยู่ในสนามสำหรับเกมนี้ทีมชาติโคลัมเบียชนะไป1-0 แม้จะเหลือ10 คนและได้เข้ารอบชิงไปพบกับอาร์เจนตินาส่วนโฮเซ่ ชิมิเนสกัปตันทีมชาติอุรุกวัยก็บอกว่านักเตะที่ต้องปีนขึ้นไปบนอัฒจันทร์เพราะแฟนบอลโคลัมเบียไปหาเรื่องครอบครัวของนักเตะที่อยู่บนนั้นพวกเขาเลยต้องขึ้นไปช่วยก็เรียกได้ว่าโอ้โหถ้าแบนกันจริงๆเนี่ยโอ้โหรับรองเลยนะครับว่าแฟนบอลไม่ยอมอย่างแน่นอนนะครับเพราะนูนเยสต้องขึ้นไปปกป้องครอบครัวของเขาและลูกชายของเขานะฮะโอ้โหตอนนี้กำลังโด่งดังจับตาและคอยติดตามนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไร นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 11 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ